ครับสวัสดีช่อง YouTube ครับ โอ้
เกียเกียตะโก
วิ่งเข้าไปตรงนั้นดีเนี่ย
ทางวิ่งเยอะแยะ
คนไม่อยากให้วิ่งไหม
นั่นนั่นตีโซลูอะโซไหลเลยเลยตีเออตีเออไปเลย
เอาพี่ยีปล่อย
ตีปล่อยกันเอ้ย
มองเห็นไหมมองเลย
ตั้งมัน
ดีหน่อยก็ ลงแล้วบ่
ครับลง
ปล่อยมายีปล่อย
ปล่อยนะ
ยีเข้ามายีเข้ามา เอาตรง
ลูกปืนคราดแตกคราดหมด
นี่จับมือหนูเอาตัวเอิญมือตัวลายนาว
มองเห็นนู่น
คือเนาะ
ยีเข้ามาดิ หมุนหมุนหมุนตูดเกียร์หน่อย
หมุนตูดเกียร์
อ๋อวินโนเองโนลักษณะเองวินโน ต้องจะได้โนไปเลี้ยงโนที่ไหน
มันหมุนตัวนี้บอกไปเลย
หมุนดู
ดีสกัดขนมจอ
เป็นยังไงเป็นยังไงมันตรงไหม
เอาขึ้นอีกเล็ก อีก นั่นละ
ตามเข้ามาพี่ยี
ดังกระบาโจทีบโจเลย นั่นใจไม่เลิกคะแนนนะงัดคะแนน
ลายนาวะ
เต้ไปเองเนาะบิดสเปรย์ บัตรเจนแต่ แต่บัตรเจนสักเล็ก
ชื่อเตือนนี่เนี่ย
ต่ำไปไหม
อิสุบันตะกอลง
ว่าขึ้นอีกได้เล็กว่าขึ้นอีกได้นี่
เออโจ้เลย
เอา
เออ
เอาทีบโจ
ยีเข้ามา
เออ
เรียบร้อย
เราเต็
ขึ้นอีกไหม
ขึ้นอีกพอดีเลย
น็อตน็อตตรังให้ปล่อยเตเต เตต้องยกรัวซ้าย
กำลังมันเดากำลังทีมเดา
เตเตเต ไอ้นอตบอลเก็บ
อาลีทีมเรื่องโยก เอา
โจ้เลย
ทางนี้ไปเลย
ถ้าอยู่ตะปูเลยตั้งกิน
เออตะปูตังเลิงแต่
ขยับขยับก่อนนะขยับก่อนนะ
นี่น็อตน็อต น็อตมันปั้นเนี่ยแต่ไหน
ละบานถ้อยเสียบานเลยหนูรวงน็อตน่ะ ปล่อย ละมือ
ไหน
ใจเย็นนะ
นี่วิตรังมันแบบรวงไง
เบอร์สิบสี่ไหม
มันมันดมนี่
นี่พี่อะไรมันมา บานเปื้อนหม้อ
บาง
คราวครับไปเปื้อนเลย
อืม
อยู่พอเปรได้มีพอเจียด
เดี๋ยวพอเปร
งบอะไรห้าพันค่าแรงอีกหมื่นห้า
ทีบทีบมาทีบมามาซ้ายหน่อยเออน่ะ
มาเจอช่างอะไรนะ อาจารย์ปรมาจารย์ช่างอยู่ท่าตูมนะ
ปรมาจารย์ช่าง
จะสร้างไม่เป็น ของเราไทยชาติ
ข้างสิบสี่มั้ย อยู่อยู่
เต็มมวยนั้น
ครับอยู่ใต้ท้องรถผมน่ะอันที่ลำน่ะ
ไอ้รถคุณครูก็อืมเนาะ
ผมเจ้าเนื้อ
รถเจ้าเนี้ยร้อยมามาอยู่ตะเปรสันได้จ่อจะมาใจคาเรง ลุยป่าก่อน
ถึงสั่งเลยแหละ
คราดหมด
จางจำใจดี
คนในไทยเขาได้เติมน้ำมัน
เออก็ได้กว่าจะได้ตังค์มันก็ตายกู หมดนาทีแล้วนะผม
หมดนาทีแล้ว เข้าให้ไหมพี่อี
ก็โรงตัวไอ้โยช่วงล่างเลย ทรมานจิตใจเลย พี่เปรตราก็มันบาน
พื้นที่แคบไหม
นี่ให้ไปเดิมทางเรียบรถนะรถจิงกี้นี่ให้ปากตัวเองนะ อายายาวแต่มารู้
รู้มันเป็นไงเนาะ
รู้ไปดิ้งเนี่ย
เออ
นะรถนั้นในน้ำมัด เลยเยอะนะ
มีนติ
ผมเป็นเนี่ยดอกไว้
ไอ้น็อตมัน อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปถึงบนแบตเตอรี่
ผมเอาเอามาหมดแล้วครับเมื่อกี้
งานแต่บุ
รับก่อยช่วยเซ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผมตั้งกันนะก่อน
อ๋อ เอาอะไร
ใช้ผมอยู่ไหนเมื่อกี้
ให้เล่นหาไม่พูดเลย
ยังไม่ได้ขันยังไม่แน่นหมดเลย
เออดีเนาะมันมันเปิดดูได้เนาะ แบบนี้นะ พี่เบอร์เบอร์บานเด้อเลย
ระบาง
ขาเป็นรุ่นรุ่นของมันไหมขา
ขามันนะ
นี่งานเมาเสร็จก็ไปเอาคอมมาเร็วมาขับเสียนั่นมัน
อืม
ขยับได้แค่นี้
ปั๊มซ้ายไม่ทุดไม่ทันใจอะ
อืม โอ้ปั๊มซ้ายมาทันใจเฮ้ยอยู่เอ้ย
เขามาเร็วอะกลางถนน
มีรอบสองไหมนายช่าง
อาจจะมี
ถ้าหมดอ่ะ
อืม
ราคาหมดอ่ะ
มันขยับได้น้อยเนี่ยใช้ไปไม่กี่วันก็
เออ มันห่าง
มันชิดเกิน
ชิดเกินเหรอ
ขามันเป็นรุ่นเดียวกันไหมขาเนี่ยคนขายก็
ใช่จะมีกอกสอง
ไอ้ขาเคลียร์ไอ้ขานี่นะครับ ขาตีนผีนี่นะ
ข้าววีโก้สองสองพันห้า
บ้าเลย
มันบาทที่
นั่นเรียกคราดูบ่
ปืนเบรก
ว่า
พูดเบีย ร้อยตันไต ประมาณห้ามิลน่ะแค่ ทดขานิดนึงอะกระโดดแล้วน่ะ
อืม
พังคาตีนเหรอ
เร่งตามตัง
ทางคาตีน
หลังคาตีน น้องนี่น้องนี่บาสิบล้อเลย
แล้วมนต์สิบโลกองได้นดได้เยอะนดกองสิบโล
ครับ สาม เอ็ม ครับ ผม เอ็ม
ชิปหายบอกแล้วกองสอง
แรง เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์เป็นแผ่นคลัตช์ไปพร้อมเลยครับผมขอบคุณครับ